วันนี้เวลา 15:54 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังอาคารจักรพงษ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเปิดโครงการ Princess Collection 2024 ซึ่งแบรนด์สิริวัณณวรีร่วมกับ Wacoal จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 โดยปีนี้จัดในเดือนตุลาคมซึ่งเป็นเดือนที่ทั่วโลกร่วมกันรณรงค์ต้านภัยมะเร็งเต้านมเพื่อสนองพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมด้วยทรงตระหนักว่าโรคมะเร็งเต้านมเป็นภัยร้ายอันดับหนึ่งสำหรับผู้หญิง จึงมีพระประสงค์ในการพระราชทานความช่วยเหลือและทรงร่วมรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการป้องกันดูแลตนเองเพื่อให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านม ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนโครงการ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการ Princess Collection เมื่อปี 2566 เพื่อระดมทุนสนับสนุนการทำงานทั้งในเชิงรุกและเชิงรับขององค์กรที่ดูแลและช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งเต้านมโดยเฉพาะ สำหรับปี 2567 ทรงออกแบบคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X Wacoal ประกอบด้วยชุดชั้นในแฟชั่นและชุด Loungewear ในรูปแบบ Limited Edition รวมถึงสินค้าที่ระลึกของโครงการสำหรับวางจำหน่ายเพื่อนำรายได้มอบแก่องค์กรพันธมิตร 3 องค์กรได้แก่ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมูลนิธิกาญจนบารมีและสถาบันมะเร็งแห่งชาติเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม โอกาสนี้พระราชทานสัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับโครงการ Princess Collection 2024
แบรนด์สิริวัณณวรีเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่สำคัญที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สนับสนุนความเป็น empowering women นะคะแล้วก็ให้ความสำคัญต่อสุขภาพ จากข้างนอกมาสู่ข้างในเพราะว่าชุดชั้นในเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบส ของการ เสื้อผ้าที่ทำให้รูปร่างผู้หญิงเนี่ย เสริมบุคลิกภาพให้สวยงามขึ้นนะคะจากข้างในมาข้างนอกแน่นอนค่ะ บราของเราเนี่ยมันก็ต้องเหมาะสมกับรูปร่างของเราเพื่อให้มีความมีสุขภาพที่ดีด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ ท่านหญิงก็มี แรงบันดาลใจหลายๆอย่างซึ่งทำให้รู้สึกว่าขับ เขาเรียกอะไร ที่ทำให้ขับเคลื่อนในการที่ได้ทำงานนี้ต่อไปนะคะ คือสนุกด้วย เพราะว่าชอบออกแบบชุดชั้นในด้วย เพราะว่า บางทีอยากทำให้มันดู modern สองก็คือว่ามันเป็น willing ที่ดี แล้วก็เป็นโครงการที่มีความ ที่แรงบันดาลใจแล้วก็ได้บุญด้วย หวังว่ามันคงจะเป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้น ในแง่ของ อาจจะลามไปถึง มะเร็งของสุขภาพผู้หญิง ทั้งร่างเป็นอย่างไร แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ เข้าใจได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ สร้างความรู้และความตระหนักต่าง ๆ ให้กับ ผู้หญิง ทุกเพศทุกวัย คอลเลกชันใหม่นะคะPrincess Collection นะคะ Sirimannavari X Wacoal นะคะ วางจำหน่ายหลาย ๆ ที่แล้วนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ชุดชั้นใน ชุดนอน ชุดอยู่บ้านสบาย ๆ นะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งก็กับมอบ ให้กับการกุศลนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะก็คือกระเป๋าหรือไม่กระทั่งร่มหรืออะไรเนี้ยนะคะ หรือเสื้อที่เสื้อนะคะ ก็จะมีตาม Lazada หรือว่าตามที่ต่างๆนะคะ ก็เหมือนกันค่ะกรุณาจับจ่ายใช้สอยอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการขององค์กรพันธมิตร 3 องค์กร โดยระดมทุนเพื่อสนับสนุนศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม จะช่วยให้สตรีไทยมีโอกาสเข้าถึงการตรวจวินิจฉัย และเข้าถึงการรักษาที่ก้าวหน้า การสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศ ของมูลนิธิกาญจนบารมี จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงทีและการสนับสนุนการดำเนินงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ในการรักษาผู้ป่วยตั้งแต่ได้รับการวินิจฉัย จนเสร็จสิ้นการรักษาจะช่วยลดโอกาสการเสียชีวิต และทอดพระเนตรกิจกรรมจิตอาสาตกแต่งหมวกสวยงาม หมวกสวยใจสวย Hat from Heart เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็ง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงผลงานคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X Wacoal Limited Edition ประจำปี 2024 ประกอบด้วยชุดชั้นในและเสื้อผ้าลาวช์แวร์ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงถ่ายภาพแคมเปญโฆษณาและทรงออกแบบคอลเลกชันด้วยพระองค์เอง โดยทีมงานออกแบบสำหรับในปีนี้ทรงเน้นโทนสีขาวและสีดำและลูกเล่น ombre ไล่เฉดสีประดับลูกไม้พรีเมียม โดดเด่นด้วยลวดลายกราฟิกจากภาพวาดฝีพระหัตถ์รวมทั้งส่งออกแบบสัญลักษณ์รูปหัวใจ Heart of Love อันถ่ายทอดถึงความห่วงใยที่ทรงมีให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ซึ่งรูปหัวใจนับเป็นภาษาสากลที่สื่อถึงความรักที่ทุกคนมอบให้แก่กัน นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ระลึกของโครงการออกแบบโดยแบรนด์สิริวัณณวรีเพื่อมูลนิธิกาญจนบารมีประกอบด้วยเสื้อยืด เสื้อโปโล กระเป๋า ขวดน้ำและร่มวางจำหน่ายอีกด้วยสำหรับโครงการ Princess Collection เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมประจำปีที่ทางแบรนด์สิริวัณณวรีมุ่งมั่นร่วมกับพันธมิตร โดยหวังจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตผู้หญิงอีกมากมายให้ได้รับกำลังใจ สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม ให้ได้รับโอกาสในการตรวจ และได้รับการรักษาอย่างครบวงจรทันท่วงที ก่อนเสด็จกลับทรงสาธิตการทำสูตรน้ำผักผลไม้สกัดเย็นส่วนพระองค์ ซึ่งมีส่วนผสมของแอปเปิลเขียว แครอท บีทรูท เซลเลอรี่ ทับทิม ขมิ้นสด เม็ดยี่หร่าบด และรากขิงแก่ ที่มีสรรพคุณเสริมประสิทธิภาพ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย กระตุ้นการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืดไม่สบายท้อง และขับสารพิษ ซึ่งเหมาะแก่การบำรุงร่างกายของสตรีด้วย